ก็กลายเป็นประเด็นร้อนในครอบครัวที่ถูกจับตามองอย่างหนัก เมื่อแน็ก ชาลีตัดสินใจออกยื่นฟ้องพี่สาวแท้ๆทั้งสี่คน จนถูกพูดถึงในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดหนุ่มแน็กโพสต์อินสตาแกรมชลัยพอชชิสเผยข้อความว่า อายุก็เยอะกันหมดแล้วคิดกันไม่ได้รวมกันก็ตั้งหลายหัวอยู่กันเงียบๆชีวิตก็ดีอยู่แล้ว ชอบกระแสกันมากสุดท้ายกระแสคงไม่ได้ดีแบบที่ประชุมกันไว้เลยทำให้มีเรื่องเครียดพานโทษคนอื่นไปเรื่อยทำไมไม่โทษตัวเองกับทนายของตัวเองก่อนบ้างว่าไม่ต้องพูดหรือคิดดีๆว่ารอบนี้กระแสมันเกิดจากอะไรที่ทำให้ต้องมาเครียดกันอยู่แบบนี้ จะได้ไม่ต้องมาผ่าน โทษคนอื่นไปเรื่อยคิดกันให้ได้แค่นี้เองคิดได้ก็ไม่ต้องมานั่งนอนเครียดแล้ว มีคำพูดดีๆสวยๆกว่านี้เยอะ ที่จะพูดแต่ถ้าชอบใช้ชีวิตกันแบบนี้ก็เอาใหม่นะสลับสลับกันไปกระแสดีบ้างไม่ดีบ้าง เตือนใครจะพิมพ์อะไรก็ระวังกันด้วยนะครับบางคนยิ่งหิวหิวเงินกันอยู่เดียว ต้องมาเสียเงินเสียเวลา โดยใช่เหตุเพราะเรื่องไร้สาระแบบนี้ ดูให้เป็นเรื่องตลกตลกออนไลน์เสีย เวลาชีวิตเล่นๆกันไปก็พอนะครับขออภัยทุกๆคนด้วยที่ข่าวไม่มีประโยชน์แบบนี้มารบกวนชีวิตหลายๆคน Triple A ต่อมาพี่สาวคนหนึ่งของแน็กโพสต์สวนกลับว่า ขออนุญาตพิมพ์นะคะถ้าใครรำคาญปัดผ่านได้เลยค่ะไม่ใช่เรื่องที่ให้ประโยชน์ หรือสำคัญอะไรต่อสังคมไม่มีใครรวมหัววางแผนอะไรทั้งนั้นเลย และไม่ได้คิดอยากสร้างกระแสอะไร เพราะไม่รู้จะเอากระแสไปทำอะไรปีก่อนๆที่ลองไลฟ์กับทำคลิปปักตะกร้าลองอยู่หน้ากล้องก็รู้สึกว่า ยังไม่ใช่งานที่เราอยากทำไปทั้งชีวิตที่ชอบทำจริงๆ คืองานศิลปะ งานหัตถกรรมกับทำเสื้อผ้าก็เลยกลับมาตั้งสมาธิทำงานที่เรารักถ้าต้องออกข้างนอกยังใส่หมวก และหน้ากากอนามัยตลอดเพราะกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และไม่อยากให้ใครเห็นหน้าถึงไม่มีใครจะรู้จักเรา แต่เรารู้สึกไม่อยากมีตัวตนเวลาออกข้างนอกโซเชียลแทบไม่ได้เล่น แต่เพิ่งมาเล่นเฟซส่วนตัวไม่กี่วัน เพราะน่าจะเครียดเลยโพสต์ไปเรื่อยเปื่อย และชีวิตช่วงนี้ยุ่งหลายเรื่อง ทั้งงานเอกสารการเรียนของลูก เลี้ยงลูกสอนหนังสือลูกเล่นบอร์ดเกมกับลูก ปัญหาชีวิตส่วนตัวอื่นๆ ที่ต้องใช้เวลาจัดการ ชอบเล่นเกมอยู่เกมหนึ่งด้วยเล่นแล้วสบายใจ ดูแลสัตว์เลี้ยงและหลงดัมโบแรดมากต้องหอมแทบทั้งวัน ทำงานบ้านทำกับข้าว ถักโครเชต์ทำของขาย แยกขยะ ทำงานศิลปะกับลูกๆ ตามข่าวการเมือง มีอีกแต่นึกไม่ออก แต่ละวันมีสิ่งที่ต้องทำเยอะมากๆ กับเพื่อนยังแทบไม่ได้คุยเลยปกติชอบเมาส์กับเพื่อนมากยังแชทบอกเพื่อนว่าช่วงนี้ยุ่งจนไม่มีเวลาไปเมาส์ แล้วถ้าว่างก็จะเล่นเกมเกมหนึ่งเป็นเกมที่เล่นแล้วสบายใจไม่ต้องนึกถึงอะไรใครอยากมาถามนะว่าเกมอะไรเดี๋ยวติด แล้วทุกคนพยายามไม่อยากจะนึกถึงเลยจริงๆอยากให้เรื่องนี้ผ่านไปเร็วๆด้วยซ้ำจะได้ไม่ต้องนึกถึงอีกทุกวันยังคิดเรื่องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลย้ายไปอยู่ตจอยู่เงียบๆกับลูกกับดัมโบแรดกับแฟนปลูกผักเลี้ยงเป็ด แล้ววันก่อนมีพี่คนหนึ่งก็ส่งข่าวมาให้อ่านเรายังงงว่าเป็นข่าวเก่าหรือเปล่าก็ยังงงๆเพราะเพิ่งตื่น แล้วเท่าที่ทราบเรื่องที่พี่ทนายให้สัมภาษณ์เพราะพี่ทนายไปศาลวันที่มีคดีของดาราท่านอื่นๆ จึงมีนักข่าวนักข่าวก็สัมภาษณ์เรื่องอื่นๆ และสำเรื่องคดีที่พวกเราโดนฟ้อง พี่ทนายก็ให้สัมภาษณ์กลางๆตามปกติทั่วไปไม่ได้แค่สัมภาษณ์เรื่องพวกเราค่ะ แต่ก็มีบางสื่อนำเสนอแบบให้ข้อมูลที่เป็นเท็จแต่งเติมคำพูดที่ตั้งใจทำให้พวกเราโดนรุมด่าตูน ก็จะไปคุยกับสื่อนั้นๆ ให้เขาลบค่าส่วนสื่อไหนที่ลงคำพูดแบบไม่ได้แต่งเติม หรือชี้นำก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรค่ะ และไม่ได้หิวเงินค่ะแต่ชอบเงินนะคะถ้าถูกหวยก็จะดีมากทุกวันนี้กินอยู่ประหยัดมากๆทำกับข้าวกินเองอยู่ตามอัตภาพช่วงนี้ ยังไม่ได้ขยันทำงาน เพราะเน้นพักสภาพจิตใจ และสุขภาพเป็นหลักถ้าสุขภาพกาย และจิตใจพร้อมก็จะกลับมาขยันทำงาน แต่สุดท้ายต้องขอโทษที่เรื่องของครอบครัวเรามันทำให้รกโซเชียลต้องขออภัยจริงๆ